ครับผมหนีผีได้แล้วครับ เพิ่งหนีผีมาเมื่อกี้ เดี๋ยวมาต่อ EP 2ให้นะครับ ขอบคุณครับ ในที่สุดก็ถ่ายคลิปเสร็จสักที โอ้ป่าช้านี่มัน เริ่ม แปลกๆแล้ว ต้องรีบออกแล้วมันเริ่มดึกแล้ว มันดึกจริงๆแล้วน่ะมันดึกดึกมาก ไปไปไปเราออกจากป่าช้าดีกว่า มาครับ ครับ
มี
เฮ้ยแต่
กูเป็น
ผมรู้สึกมีตัวอะไรตามว่ะ มันเริ่มไม่ใช่แล้ว นี่ ตั้งแต่ EP แรกอะ ผีตามผมหมดตลอดเลยอะมันไม่กลัวผมจริงๆหรอก คือ มันอยู่ด้านหลังผมใช่ไหม ว้า วิ่งหนีผีโคตรเหนื่อยเลย โอ้โห มันตามทำไมอีกวะ มา ตอนเนี้ยผมว่ายังไม่หนีไม่พ้นมันหรอก แต่ ถ้าเกิดจะปราบมันให้ได้ ไม่ให้มันตามผมอะมันต้องมีอาวุธ แต่ตอนเนี้ย ตัวผมไม่มี เสียงอะไร เฮ้ย ท่านผู้ชม ปืนนี่หว่า โห ใส่แมกกาซีนมาด้วย บอกเลย
ไหนลองยิงโชว์หน่อยครับ
อ่ะได้ ออก
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
โอเค ผมว่าเดินไปที่อื่นดีกว่า ตรงเนี้ย มันยังไม่พ้นจากป่าช้า ครับ เดี๋ยวมันก็ใกล้ออกจากป่าช้าละ เดี๋ยวผมก็เตรียมแบบ ยิงมันเลย นะครับ คือ แต่ผมว่าผมโซโล่ไม่ไหวหรอก มัน ปืนผมคิดว่า น่าจะสักประมาณ 2-3 เม็ดสุดท้ายอะ ผมจะเก็บไว้ผมไม่ยิงมั่ว เฮ้ย ผมว่าอันนี้ก่อน มัน ต้อง
What the Sigma?
ไล่เวทมนต์ใส่อันนี้ก่อนถึงจะปราบผีได้ มันอ่ะ มันเป็นกระสุนปกติมันยิงคน เอาไว้ยิงคน ทีเนี้ย ผมว่ามันยิงผีไม่ได้ ก็คล้ายๆอย่างกาแวมไพร์แต่มันเป็นปอบ ทีนี้ ที่จะไล่เวทได้ ผมต้องมีเพื่อนช่วยคนนึง แต่ตอนเนี้ย ผมจะไปตามหาก่อนครับ นี่คือผู้ช่วยผมครับ ออกมาครับ ออกมาครับ นี่ครับ ผู้ช่วยผมครับ แนะนำตัวเลยครับตามสบายครับ คุณก่อนเลย
สวัสดีครับผมชื่อเสี่ยโต้ครับผม ผมเสียโซเวียต
บทบาทของเขาครับก็คือเป็นตัวถ่วงนะครับ <laughs> แนะนำบทบาทบทบาท แบบ
โอ้ย
<laughs> อันนี้บทบาทเขาคือมาช่วยผมนะครับ อันนี้ก็เป็นหมอผีนะครับ หมอผีไล่ ล่าเวทนะครับ แต่ผมว่า ครับเขา ตามนะครับ ไปต่อ เดี๋ยวปืนเนี่ยตามที่ผมบอกมันยังไม่ได้ไล่เวทเดี๋ยวผมให้เขาว่าไล่เวทนะครับ
ไม่นั่นผีหรือเปล่า
คนไล่เวท ไล่เวท
วิชานะครับ
นะครับ ปืนไล่เวท ไม่แล้วคุณเอาสมุดมาทำไมเนี่ยคุณเอาหนังสือมาให้ผมทำไม
ก็มันอยู่ในเนี้ยเดี๋ยวในเนี้ยเวทเขาดี
ก็เรื่องของผมสิ โอเคทีนี้ปืนผมไล่เวทนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเทสกับคุณออโต้ เอ้ยลงขึ้นมาก่อน เดี๋ยวผีมันใกล้มาแล้วเร็วเร็ว เดี๋ยว
ไม่ไอ้กินมันหลังเขา
นะครับ เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวมาตั้งรับรอผีกันนะครับเพราะว่าผีมันอาจจะบุกมาไม่ช้านี้ เรา รอผี เฮ้ย มันผมว่ามันใกล้มาแล้ววะ เสียงมันมาจากฝั่งขวาใช่ไหม
เออใช่แหละ
เฮ้ย
โอ้ยังไม่มาหรอก
เออ
ผมก็ยังไม่มานะ
ของผมเดินเหมือนเลย ไอ้ เฮ้ยตายหนึ่งตายหนึ่ง อ้าว เฮ้ยมันหลบได้ทำไมนะครับ
หนีดิครับ
ไม่ตรงกระสุนผมหมดแล้วครับ
หนีหนี
มันยิงไม่เข้า
บอกหนีหนีหนี
ผมไม่หนีครับผมลูกผู้ชาย